คำเตือน คลิปนี้กาวหนักมาก เป็นเพียงการมโนส่วนตัวของเราเท่านั้น โปรดงดดราม่า และใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะเหล่าสาวก FUJOSHIZ ทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอวนกลับมาที่คลิปจับโป๊ะคู่จิ้นกันต่อนะคะ และคู่ที่เราจะมาจับโป๊ะกันในวันนี้ นั่นก็คือคู่โทมิโอกะกิยูและคามาโดะทันจิโร่จากเรื่อง Kimetsu no Yaiba ถ้าอยากรู้ว่าคู่นี้โป๊ะแตกกันมากี่ครั้ง ก็ตามมาดูกันได้เลยจ้า แม้จุดเริ่มต้นของความกาวจะเกิดจากโศกนาฏกรรมที่แสนโหดร้าย หลังจากครอบครัวของทันจิโร่นั้นถูกคุณพี่ไมเคิลแจ็คสันสังหารโหดยกครัว แถมยังเปลี่ยนน้องสาวที่โคตรจะคาวาอี้อย่างเนซึโกะให้กลายเป็นอสูรอีก เปิดเรื่องมาก็รันทดเลยนายเอกเรา และระหว่างที่ทันจิโร่เกือบจะโดนน้องสาวในร่างอสูรจับแดกอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีชายปริศนาใส่เกียร์หมาประหนึ่งเดอะฟาสวิ่งเข้ามาช่วยน้องอย่างไว และเจ้าชายขี่ม้าขาวคนนั้นก็คือโทมิโอกะกิยูชายหนุ่มที่มาพร้อมกับความหล่อและความเท่จนขนาดกูเองยังมีแอบใจสั่น ซึ่งการเจอกันครั้งแรกของคู่นี้ก็ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่ เพราะกิยูตั้งใจจะฆ่าเนซึโกะและพยายามอธิบายถึงความน่ากลัวของอสูรให้ทันจิโร่ฟัง แต่แทนที่จะเข้าใจ อีกฝ่ายก็กลับเอาแต่ก้มหัวขอร้องให้ไว้ชีวิตน้องสาว กิยูที่ทนเห็นภาพนี้ไม่ได้ ก็ได้ระเบิดอารมณ์ต่อว่าน้องที่ไม่ยอมคิดจะสู้ ถึงภายนอกจะคีบความดุ แต่ในใจนี่คืออยู่ในโหมดที่ทั้งสงสารและเห็นใจน้องสุดๆนี่แหละค่ะ ความห่วงใยตามฉบับพวกซินเดเระตอนแรกน้องก็จะเคิมตามคำสอนแล้วแหละ ถ้ากิยูไม่ใช้ดาบแทงเนซึโกะซะก่อน จุดนี้กูตามอารมณ์พี่แกไม่ทันจริงๆ ฝั่งน้องทันเมื่อเห็นแบบนั้น ก็ตัดสินใจดับเครื่องชนวิ่งเข้ามาจัดการกิยูโดยในมือมีแค่ขวานและก้อนหินเท่านั้น แต่ด้วย skill ของน้องที่เกือบจะโยนขวานเฉาะหน้ากิยูได้ บวกกับที่พี่แกเห็นภาพเนซึโกะกำลังปกป้องพี่ชาย นั่นก็สร้างความประทับใจให้กับกิยูเป็นอย่างมาก และยอมไว้ชีวิตเนซึโกะในที่สุด ทันจิโร่ที่ก่อนหน้านี้กิยูทำให้สลบก็ตื่นขึ้นมา และพบเนซึโกะที่สลบอยู่ข้างๆ ซึ่งตอนนี้นางก็ได้ item ใหม่ นั่นก็คือกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้ปากคาบไว้อยู่ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าใครให้มา ใช่แล้วค่ะ คุณพี่กิยูนั่นเอง และคุณพี่กิยูของเราก็ยังคงเฝ้าน้องอยู่ไม่หายไปไหน นี่แค่เจอกันครั้งแรกนะเนี่ย อยากรู้จังว่าคุณพี่ติดใจอะไรในตัวทันจิโร่นักหนา เมื่อเห็นทันจิโร่ฟื้นแล้ว กิยูก็ได้เห็นแววความเป็นเมีย เอ้ย แววนักสู้จากตัวทันจิโร่ก็ได้แนะนำให้น้องไปที่ภูเขาซากิริ เพื่อฝากเนื้อฝากตัวกับว่าที่พ่อสามี เอ้ย อาจารย์ของกิยูที่ชื่อว่าซาคอนจิ แถมยังย้ำให้บอกกับทางนั้นว่าโทมิโอกะกิยูเป็นคนส่งมา แหม แสดงความเป็นเจ้าของน้องขั้นสุดเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ารักแรกพบมีจริงไหม ก็ให้ดูคุณพี่กิยูไว้เป็น case study แล้วกันค่ะ หลังจากที่ทันจิโร่สำเร็จวิชาอาจารย์ของว่าที่สามีแล้ว น้องทันก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยพิฆาตอสูร แต่เหตุการณ์ที่ภูเขานาตากุโมะก็ทำเอาทันจิโร่เกือบต้องไปเฝ้ารากมะม่วงซะแล้ว แต่มีหรอที่กิยูจะยอมให้ว่าที่ภรรยาไปตายง่ายๆ ทั้งที่ยังไม่ทันได้สู่ขอเขาเลย และด้วยพลังแห่งรักแท้ กิยูก็สามารถจัดการ สิบสอง อสูรจันทราที่ทำให้น้องปางตายได้สำเร็จ ตอนนี้บอกเลยคือ มีแอบเคืองเสาหลักนะ สงสารน้องอสูรลุย น้องลุยนี่สเปคแอดจริงนะ แต่ก็นะ มันจับโป๊ะก็ต้องอวยเขาหน่อย สรุปกิยูก็มาช่วยฟันน้องลุยได้ทัน ก่อนที่ว่าที่เจ้าสาวจะโดนทำร้าย แหม เกือบได้จัดงานศพแทนงานแต่งแล้วไหมล่ะ
Okay. Yeah.
คุณอย่าคิดนะว่าแค่ฆ่าอสูรตัวเดียว กิยูกับน้องทันก็จะลงเอยกันตรงนั้นประหนึ่งการ์ตูนเจ้าหญิงดิสนีย์ เพราะไม่ใช่แค่อสูรที่ต้องการชีวิตสองพี่น้อง แต่คนในหน่วยพิฆาตอสูรเองก็ต้องการกำจัดเนซึโกะและจับกุมทันจิโร่ข้อหาแอบซุกซ่อนอสูรไว้ ซึ่งมันก็ผิดกฎของหน่วยอย่างแรง งานนี้นำทีมโดยเจชิโนบุเองจ้า ด้วยความที่เจแกก็เป็นเสาหลักเหมือนกับกิยู ดูแล้วก็ต้องรับมือนางลำบากแน่ ดังนั้นกิยูจึงตัดสินใจเป็นตัวล่อ เพื่อให้ทันจิโร่และเนซุโกะหลบหนีไป โถพ่อคนดี กูนี่อยากจะมอบโล่สามีดีเด่นให้จังเลยค่ะ สุดท้ายสองพี่น้องก็ไม่สามารถหลบหนีจากการจับกุมได้ และถูกจับให้มาตัดสินโทษในคฤหาสน์ของอุบุยาชิกิ และที่นั่นทันจิโร่ก็ได้พบกับเสาหลักทั้งเก้าและตอนนั้นเองทำให้เขาเพิ่งรู้ว่ากิยูก็เป็นหนึ่งในนั้น ระหว่างที่รอการตัดสิน ทันจิโร่และเนซุโกะก็โดนซาเนมิและโอบานายลุมบูลลี่ โดยซาเนมิใช้มีดแทงเนซุโกะทะลุเข้ากล่องไม้ ส่วนทันจิโร่ที่เห็นก็ไม่น้อยหน้า ตอกกลับซาเนมิด้วยการใช้หัวโขกไปหนึ่งดอกเท่านั้นไม่พอ ด้วยความไฟแรงอยากจะไฟเมื่อเห็นเนซุโกะโดนซาเนมิชิงตัวไปอีกครั้ง และนั่นแหละ ทันจิโร่ก็โดนโอบานายขวางด้วยการใช้ศอกพิฆาตกดทับกระแทกไปเต็มๆ
What the f are you doing?
เมื่อเห็นแบบนั้นสามีที่ดีอย่างกิยูก็ต้องเข้ามาช่วยว่าที่ภรรเมียแน่นอน ก็นะ ใครจะทนเห็นเจ้าสาวตัวเองโดนทำร้ายอยู่ได้ล่ะ ถูกไหม และแล้วสถานการณ์ก็คลี่คลายลง เมื่อเจ้าของบ้านอย่างคุณอูบุยาชิกิ ได้เปิดเผยเนื้อความในจดหมายที่ส่งตรงมาจากอาจารย์ซาคอนจิ ซึ่งเนื้อหาก็ได้มีการยืนยันว่าเนซึโกะไม่เคยกินคนเลยมาตลอด สอง ปีเต็ม ถ้าเกิดเนซึโกะเกิดกินคนขึ้นมาเมื่อไหร่ ตัวอาจารย์ทันจิโร่รวมถึงกิยูจะขอคว้านท้องเพื่อเป็นการไถ่โทษ บอกเลยว่าโมเมนต์นี้มันโคตรจะ epic และฟินสุดๆสำหรับเรา คือแบบกิยูก็หวีดไปหนึ่งและยังมีพ่วงว่าที่พ่อตาอีก นี่มันจะต้องรักและเอ็นดูเบอร์ไหนกัน ถึงยอมเดิมพันตัวเองเพื่อไถ่บาปร่วมกับน้อง ท่านน้องทันคิดจะมาเป็นสะใภ้บ้านวาลี นี่คือน้องทำสำเร็จแล้วนะจริงๆ ถึงทันจิโร่อาจจะแอบคิดว่า มึงก็ไม่ปรึกษากูเลยเนาะว่าอยากจะคว้านท้องกับมึงหรือเปล่า ในส่วนของพี่กิยูไม่ต้องพูดถึงค่ะ ลายนี้น่าจะเกินคำว่าหลงน้องไปไกลและ บอกเลยว่าความสัมพันธ์แบบนี้ต่อให้ official ออกมาแถว่าเป็นแค่ศิษย์พี่ศิษย์น้อง ยังไงเราก็จะลงเรือต่อไปค่ะ และแล้ววันที่ทันจิโร่และผองเพื่อนต้องออกไปทำภารกิจอีกครั้งก็มาถึง หลังจากที่ต้องรักษาตัวอยู่หลายวัน แต่ก่อนที่จะได้เดินทาง ทันจิโร่ก็ได้พบกับกิยูที่ดูเหมือนจะมารอส่งอยู่แล้ว พี่แกก็ทำเป็นบ่ายเบี่ยงคุยเรื่องวิชาตามประสาคนทำเป็นนิ่งดังสายน้ำต่อหน้าว่าที่ภรเมีย แต่จริงๆก็เหมือนรอให้น้องพูดอะไรสักอย่าง จนในที่สุด ทันจิโร่ก็ได้พูดขอบคุณกิยูที่เอาชีวิตมาเดิมพันเพื่อนเนซึโกะด้วยสายตาที่อ้อนหนักมาก กิยูที่บางทีอาจจะเขินจนเก็บอาการไม่อยู่ ก็ได้พูดทิ้งท้ายทำเป็นเท่อ่อยกับทันจิโร่ก่อนจะใช้วิชาหายตัวแวบไปซะงั้น แต่เรามั่นใจเลยว่า ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณพี่ต้องส่งตรงมาถึงคนน้องอย่างแน่นอน และนี่ก็คือโมเมนต์ฟินๆที่เราสามารถจับโป๊ะจากคู่เรือหลวงนี้ได้ จริงๆเราก็อยากจับโป๊ะในมังงะต่อนะ แต่ก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวไป เอาไว้ภาคอนิเมะออกมาต่อแล้ว เรามีโอกาสจับโป๊ะคู่นี้ต่อ เราจะกลับมาทำคลิปคู่นี้ต่อแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ